กราบสวัสดีครับผมมื้อนี้อยู่กับบอลซาวด์ ออดิโอนะครับผม โอ้มื้อนี้เราบ่ได้มาพ้อกันบ่แม่นโอ้ยอีกเดือนแล้วครับ สองสามเดือนแล้วติบ่แม่นเราเราบ่ได้มาพ้อกันนี่ ครับผมมื้อนี้นะครับมารีวิวชุดเก่าชุดเดิม นะครับตู้ที่มาเพิ่มสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะครับ เดี๋ยวเราไป เราขอถ่ายเครื่อง ภายในก่อนนะครับภายใน ห้องของเรานะครับ นะครับผมขออนุญาตนะครับขออภัยนะครับ ครับตัวนี้นะครับเป็นแอม Royal นะครับเป็นแอม Royal รุ่น พี ซี อี สี่ สี่ ห้า เอส นะครับผมเป็น เอ่อซีรีส์ C นะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์กับ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์ครับแอมป์ตัวนี้สามารถต่อแบตเตอรี่ได้นะครับผม อ่ะตะกี้นะครับมันจีเป็นแบบมีปลั๊กไฟนะครับผม ครับผมอันนี้ผมก็ได้ไปเปลี่ยนมาแล้วผมซื้อมาเปลี่ยนเองนะครับผม นี่ ผมไปซื้อมาเปลี่ยนเอง มีอาการไฟออกสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ หรือว่าเป็นไฟย้อนกลับนะครับผมอาจจะต่อผิดหรือว่าใส่ตัวต้านทานผิดนะครับอ่าไอชีตัวสีเขียวๆอยู่ตรงนี้ครับตัวกันไฟ กันไฟถอยหลังนะครับกันไฟออกนะครับ อันนี้ใส่กับทางนะครับผม อ่ะนี่นะครับอันนี้เขาก็เป็นแยกนะครับนี่มีคอร์ดใหม่นะครับเป็น New Back นะครับคอร์ด New Back นะครับผมอ่าปีตัวนี้ก็เป็นปี New Back คอร์ด New Back นะครับผม ครับผม นี่อันนี้คอร์ดตัวนี้นะครับผมใส่ครับกลาง กลางแหลมเบสนะครับผมตัวนี้นะครับรับตัวนี้นะครับเป็น แอมป์รถยนต์เนี่ยรับอยู่สองนาทีนะครับผมเป็นกลาง แหลม กลางกับแหลมนะครับตัวนี้รับอยู่สองนาทีนะครับผม power power ตัวเดียวรับสองนาทีนะครับผม อ่ะ mix ที่เราใส่กะเป็น mix ตัวเดิมนะครับผม ลืมบอกนะครับผมอ่ะบ่อยากบอกคนใดดอก เมื่อวาน เดี๋ยวจะเป็นมันนะครับ เช็คสภาพก่อน อ่ะเมื่อวานนี้นะครับผม ผมกลับมานะครับเมื่อวานวันเสาร์นะครับผม ผมกลับมาจากเอ่อหน้านะครับผม ผมเห็นผมผมเห็นคุณตาผมเนี่ยเอามิกเซอร์เนี่ยไปล้างน้ำนะครับผม ผมก็เลยเอามาทำตามนะครับ แล้วก็ใส่ไดร์เป่าผมเป่าให้มันแห้งนะครับ ถือว่าขี้ฝุ่นออกเบิดเลยนะครับผม บ่เหลืออิหยังเลยนะครับข้างในก็ สภาพสวยนะครับมันนี้ก็สภาพสวยนะครับปัดเป่าฝุ่นเรียบร้อยนะครับผม ล้างมาเอี่ยมๆไม่เอี่ยมเลยนะครับผมตัวนี้ นะครับนี่เดี๋ยวแจ็คก็ไหมครับ นี่ครับเป็นแจ็คสามขานะครับ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผมตัวเมียนะครับ คอร์ด New Back นะครับใส่รับสองนาทีนะครับ อันนี้ผมซื้อซื้อมาในราคาเอ่อประมาณแต่ละไม่ถึงบ่หอดพันนะครับบ่หอดบ่บ่ถึงพันนะครับ ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับผมตัวนี้ตัวนี้ผมซื้อมาแตะกอนนี่หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะครับผม อันนี้นะครับเป็น volume volume master นะครับ volume master ของ pre นะครับเป็น pre ทั้งนี้ซ้ายทั้งนี้ขวาแยกซ้ายแยกขวาเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นปรับความถี่เบสนะครับผม ตัวนี้เป็นปรับความถี่กลางแหลมหรือ mid high นะครับผม ตัวนี้เป็น volume low นะครับนี่เป็น volume mid ตัวนี้เป็น volume high นะครับ low mid high เบสกลางแหลมนี่นะครับผมเพื่อกันครับกับทางนี้เฮ็ดคือกันเลยครับแต่ volume ตัวนี้จีดังแห้งกว่าตัวนี้นะครับผมเคยตั้งไว้บ่เท่ากันนะครับผมอ่ะตัวนี้นะครับ รับอยู่หนึ่งหนึ่งนาทีนะครับ ออกมาจากตัวนี้นะครับผม เป็นการพ่วงมาแล้วก็ปรับคอร์ดอ่า ปรับเป็นแบบปรับ pre นะครับผม ปรับ pre ปรับแบบให้เสียงที่มันออกเข้ากับตู้มากที่สุดนะครับผม ตัวนี้นะครับต่อจากเบสเบสจากตัวนี้นะครับ เป็นเป็น volume เบสออกมานี่นะครับ ออกมาข้ออัน pre new back new back นะครับผมขออภัยครับผม อ่า จากคอร์ดออกมาเข้า pre new back นะครับผม เป็นเบสนะครับ ตัวนี้สำหรับเบสนะครับความถี่ของเบสนะครับอันนี้สามารถปรับความถี่ได้ครับ อ่า อันนี้อะเยอ่า อะไรนะ อ่า โอ้ ผมลืม โอ้ ลืมผักแถะ <laughs> ขอไปครับผมอาจจะเป็น gain นะครับผม เป็น gain อันนี้เป็นเบส อันนี้เบสกลาง อันนี้กลางครับผม อันนี้แหลม อันนี้ผมปรับไปประมาณนี้นะครับ กลาง เบสกลาง แล้วก็เบสประมาณบ่ายสองบ่ายสามครับผม อันนี้ก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสาม อันนี้ไว้เที่ยงครับผมสองอันนี้ไว้เที่ยงครับ volume master กับ volume รอง master นะครับไว้เที่ยงอันนี้เป็น power ครับเบสนะครับของ My A Technic นะครับ ทดลองขับเบสมาได้สักพักแล้วนะครับผม ยังบ่ทันอ่าเปลี่ยนเปลี่ยนตัวใหม่นะครับผม อนาคตนะครับผม ผมก็ฝันไว้อยู่น่าจะผมถึกเลขจักสองหมื่นนะครับผม ผมถึกเลขสองหมื่นผมก็สิซื้อชุดลำโพงตาของผม เป็นของตานะครับ หรือว่าก็เป็นของผมนำเลยก็แล้วกัน เพราะว่าเรากับคนบ้านเดียวกันนะครับผม เป็นพี่น้องกันนะครับผม เป็นเหลนเป็นหลานกัน ครับผมประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น power ครับเบสชั่วคราวนะครับผม My A Technic สิบแปดครั้งละดอกครับผมฝั่งนี้ดอกหนึ่งฝั่งนี้ดอกหนึ่ง ส่วนพัดลมอ่ะบ่ฮ้อนนะครับ สิ่งระบายอากาศบ่ฮ้อนนะครับ ปกติเย็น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 ๆเลยนะครับ ตัวนี้ครับกลางแหลมกะบ่ฮ้อนครับผมสิบสอง สิบสองหาตู้เอ้ยสิบสองหาดอกนะครับผม กับแรมอีกหนึ่งดอกนะครับสิบสองหาดอกแรมอีกหนึ่งดอกแล้วก็ หกจุดห้าอีกสองดอกนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ไมค์กะใส่ตัวเก่าตัวเดิมอยู่ครับกะไปส่องมาแล้วนะครับผมนี่ลูกไม้นะครับ ดังดีนะครับผมตัวนี้ นี่ดังดีนะครับผม ไมค์ของอ่าตัวนี้เลยครับผมก็จำชื่อบ่ได้ของอะไร แต่ว่ารับสัญญาณดีนะครับผมรับสัญญาณดีบ่หอน แต่ว่ามันบีดออกหลายนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นตัวเก่าตัวเดิมของอ่า พี อาร์ นะครับผม นี่ ของ พี อาร์ รุ่น F อัน อาร์ เอ็ม แปดแปดแปด อาร์ เอ็ม ตองแปดนะครับผม เขียนตรงนี้ก็ได้นะครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเช็คไฟให้เบิ่งนะครับปุ๊บอ่ะโอเคครับผม นี่ครับไฟสถานะติดถูกนะครับผมติดครบนะครับเดี๋ยวปิดตัวนี้ก่อน เพราะว่าเราไม่ได้เปิดเครื่องนะครับ นี่ครับไฟสถานะครบนะครับ อ่ะนี่ครับ เบสฮอป อันนี้ เอ่อเป็นยังล่ะ โอ้จื้อบ่ได้แห้งนี่ครับ มือก็อยู่สั่นแน่นะครับ ว่ามือผมอยู่มานิ่งอีหลี ปรับความถี่เบสที่สิบเฮิรตซ์นะครับนี่ สี่สิบเฮิรตซ์นะครับ นี่ power ครับเบสครับเปิดเบิ่ง ครับผมใช้งานปกตินะครับผมตัวนี้ ไปขึ้นงามๆเลยนะครับผม อ่ะตัวนี้นะครับเป็นหน้าไล่เปิดเบิ่งปึ๊ก ปกตินะครับผม อ่ะเดี๋ยวเช็คให้จักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเช็คเบสก่อนได้นะครับ เปิด ปิดนะครับผม ไฟขึ้นอยู่นะครับ ไฟขึ้นปกตินะครับตัวนี้ นี่ครับ ปกตินะครับเดี๋ยวเรามาลองกลางมึง เช็คกลางนะครับผม ติดนะครับผม เสียงกลางก็ดังปกตินะครับผม บ่มีหยังนะครับไฟตัวนี้ก็ขึ้นตามปกตินะครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งข้างนอกกันเลยตัดภาพไปเลยครับ จะอีมานะครับผมนี่ครับอันนี้เป็นตู้ไม้นะครับ อ่าตู้ modify นะครับผม อ่าอันดับก้อนนี่เป็นตู้หกจุดห้านิ้วสองคูณสองนะครับผม หกจุดห้านิ้วสองคูณสอง อ่ามา modify ครับใส่ปากโหลดเข้าไปนะครับปากโหลดกระติกน้ำนะครับผม บ่ได้เห็นจาก TikTok เห็นจาก TikTok มานะครับผมให้เอามาทดลองใส่เบิ่งนะครับผม เป็นดอกนี้นะครับ E B O L A นะครับผมสองดอกนะครับผม อ่ะ เฮามีดอกเขามาใหม่ครับ ดอกเขามาใหม่นำเสนอ อันนี้ ไอ้เป็นตัวเดิมนะครับผมอบอ้อมนะครับผม นี่อบอ้อม อ่ะเห็นหน้าไปครับนี่ คุ้นๆป่ะครับผม ดอก P A E สองร้อย S นะครับผม บุยบุยบุยดอก P A นะครับ เสียงแจ่มใสเลยนะครับผมอันนี้สองร้อย S อันนี้ ดอก P A ดอก P A ร้อยนะครับ P A E ร้อยนะครับบ่มี S อันนี้เป็นโค้งปั๊มนะครับนี่สองดอกนี้เป็นโค้งปั๊มในดอกอบอ้อมนะครับผมย้ำอบอ้อม อ่า อันนี้เป็นโค้งรอนะครับผม P A โค้งรอสองร้อย S นะครับ E สองร้อย S ตัวนี้เป็นอบอ้อมนะครับโค้งปั๊มสามร้อยวัตต์ นี่ก็สามร้อยวัตต์นะครับ สามร้อยสองร้อยสามร้อยนะครับ อ่ะสองของนี่ห้าร้อยวัตต์ นี่หกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยอ่ะแปดร้อย เก้าร้อยหนึ่งพัน พันห้าร้อยวัตต์ เป็นไงครับพันห้าร้อยวัตต์ กะซ้ำตู้สิบแปด ข้างละสองนะครับผม กะซ้ำตู้สิบแปดสองดอกนะครับ เท่าเท่ากันสิบแปดสองดอกนะครับผม อ่ะไล่ตัวนี้นำตัวนี้สองร้อยห้าสิบวัตต์กับสองร้อยห้าสิบวัตต์ พันห้าร้อย สี่สี่พันห้าเป็นสองพัน สองพันวัตต์นะครับ รวมรวมสองพันวัตต์นะครับผม ตัวนี้ ตู้ขนาดตู้เสียงกลางจะซื้อนี่นี่ครับสองสองพันวัตต์เออ แอมเฮากะ อิ่มอิ่มเหลือเฟือ อ่ะ นี่นะครับ นี่ กะพอดีกันนะครับ อันนี้ สี่ร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ที่ แปดโอห์มหรือสิบหกโอห์มนะครับผม ตอนนี้ผมต่ออยู่ที่ สี่ สี่โอห์มโหลดสองโอห์มนะครับ งงบ่ สี่กับสองโอห์มนะครับ โหลดสองโอห์มนะครับ ตอนนี้โหลดอยู่สองโอห์มนะครับ แอมตัวนี้ โหลดอยู่สองโอห์ม นะครับ ผมต่ออยู่โหลดอยู่สองโอห์ม นี่ โหลดสองโอห์มนะครับกะคูณคูณฐานกันกะพอดีนะครับ เสียง ออกใสๆพอดีเลยนะครับ ผมว่าคันเอา power ตัวเนี้ย บ่ขับกลางกะขับแหลม เพราะว่าแหลมกะใสอยู่แล้ว กลางกะพุ่งอยู่แล้ว คุณคูณอาหารกันได้แน่นอนครับลงโตครับตัวนี้ ขับเบียดครับครับขับกลางนี่ลงโตเลยครับขับเบียดกับยีลูกใหญ่ๆเนี่ย แล้ว power ตัวนี้ขับเบียดถึงลูกบ่ใหญ่แต่ก็ พอดันได้นะครับผม พอดันได้พอประมาณนะครับผม อ่ะคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า บ่มีหยังรีวิวแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวรีวิวอิหยังนี่ ต่อไปแหละ รอติดตามชมได้เลยครับ สวัสดีครับ